ก็สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับนะ สำหรับ วันนี้นะครับนะผมจะมาแนะนำนะครับ รูป ตลกของหนังตะลุงนะครับนะ ที่ท่านกำลังมองเห็นอยู่ขณะนี้นะนะนะครับ ก็ชื่อว่านายเท่งนะครับนะนายเท่งเดี๋ยวผมจะสาธิตการพูดการคุยนะครับนะ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรัก ผมนี่ชื่อว่านายติง นายติงที่นามสกุลเปลงเตก ใจที่เปลงได้เตกเพราะว่าไม่สั้น ถ้าสั้นยังจะกีดน้ำยังจะกีดเปลงไม่เคยเตกจ้า เพราะฉะนั้นอยากจะให้เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องสำหรับ คนที่ดู ยูทูบ แล้วก็ได้รู้จัก ว่ารูปลักษณะอย่างนี้แหละ ซึ่งเป็นรูปตลกของหนังตะลุงแสดงทุกขณะก็ชื่อว่านายติง อยู่ลักษณะปนี้ครับนายติง ใจประตุ้ม พูดจาโป้งปากไม่ไกลกลัวเคย ติดก็ติดกว่าบ้าร่างไม่เกี่ยว เออ ก็อีกกันแล้วแต่ที่มาเอารัดเอาเปรียบในเออเอารัดเอาเปรียบในติงนะว่าป้าไม่ได้ได้แต่งกันแหละ ได้ตายกันแหละ สำหรับนายเทงก็ถือว่ารู้จักนะครับนะโอเคนี้ ต่อไปก็เชิญนายนู่นนุยมาพบปะกับพี่น้องชาวยูทูบสักนิดที่ ให้เขาได้รู้จักว่านายนู่นนุยตัวตลกของหนังตะลุงมันอยู่เป็นปลื้อ แต่ด้วย โอ้ไปก่อนเดี๋ยวใครนายนายนู่นนุยออกมา อะไรอ่านตัว ไปแล้วสำหรับนายเทง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่าน ผมนายนู่นุยกับนามสกุลคุยรถ รถจะจอดกว้างๆคุยลงคลองจัดละ เฮ้ครับนายนู่นุยครับ ทานยังไม่ได้รู้จักที่ว่าผมชื่อปื้อ <laughs> นายนู่นุย เฮ้ครับนายนู่นุย เล่นอยู่ต้องคุณคุณเจ๋งในต้นบากเราปักผัวเพื่อนคุ้งกัน เฮ้ครับ ใครจะไม่รู้จักที่ว่านายนู่นุยอยู่เป็นปื้อก็คืนนี้รู้จักได้เลยผมนายนู่นุย นายนู่นุยคุยรถ ตามใจรถไรจอดขว้างทางผมคุยลงคลองบท ยกเว้นเฉพาะรถบดเพราะว่ามันหนัก ไอ้เนี่ยกับผมนายหนูนุ้ยนะครับถ้าใครๆก็รู้จักเลยก็ต่อไปก็เชิญน้องเปียก ออกมารายงานตัวให้คนได้รู้จักกันว่าหน้าตาอยู่เป็นปื้อน้องเปียกมาเร็วสำหรับผมนายหนูนุ้ยสวัสดีก่อนครับ สวัสดีทุกๆท่าน ผมเปียก ใครๆก็ไม่ก็เห็นว่าอยู่หน้าตาปันปันปลื้อ ส่วนมากใครๆก็เห็นแต่กี้ แต่ว่าคืนนี้ได้เห็นตัวจริงเสียงจริงแล้วผมเปียก อยู่ไกลๆสายัณห์สัญญาทะเลดีนะ นี่ครับนายเปียก ลักษณะท่าทาง รูปหล่อครับ ไม่เหมือนไอ้นู่นหนุ่ยทุกคนไอ้เต้นะเพราะว่าดำเหนียมเลยกว่า <laughs> ผมนายเปียกนี่เคยเวลาเห็นเจ้าเจ้าเห็นก็กรีดเลยที่ว่าอยู่ล่อ ก็บอกว่าอยู่ใกล้ๆกับสายัณห์ ก็พี่น้องแล้วเอง สำหรับคืนนี้ที่ก้าวมาแนะนำตัวก็แค่นี้ก็ที่ต่อไปก็เจอในปุ่นแก้ว ลูกติดผมก้าวมารายงานตัวมาให้ปุ่นแก้วนะผมแค่นี้ก่อนเปียก ไล่ตัวก็แนะนำตัวกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่ผมเป็นหน้าที่คนต่อไปที่จะเข้ามาแนะนำตัวให้พี่น้องได้รู้จัก ผมนี่ชื่อว่านายพูนแก้ว เฮียกับนายพูนแก้วพี่น้องได้ว่าจะเวลาไปเล่นนั่งที่ไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวก็ไปทำการแสดงว่าได้รู้ว่าโอ้ไอ้ตัวนี้ออกมาอยู่ปนี้ก็คือไอ้พูนแก้ว เออตามว่าเมียยังแล้วมาให้เมียยังแล้วเมียเจอวงวอก ยังลูกคนยังเจอไอ้ป้านไอ้ป้านตัวนี้ว่าเรียนรามเรียนนิติ ว่าจบมาแล้วทำตาทำตาว่าลงสมัครโซ่โซ่ทีว่าก็จะว่าดีนะครับนะผมนี่ก็ได้รู้จักกาหน้าตาเลยวันนี้อยู่ปัจจุบันคือนายพูนแก้ว ต่อไปก็ก็เชิญน้องโต โต มาพ่อป้าก็พ่อแม่พี่น้องมารายงานช่วยก็ได้รู้ที่ว่าน้องโตนี่อยู่บันเปื้อ สำหรับผมวันนี้กับร้านให้พูนแก้วไปก่อนแล้ว สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ผมนี่นายโท นายโทนี่คิดว่า ลักษณะนิสัยของผมก็คือผมนี่ไม่เล่นเรื่องเปื่อนกินอย่างเดียว บ้านไหนก็แล้วแต่ถ้าว่าอุ้งข้าวอุ้งแกงก็ชวนกินนั่นโตไม่โกรธเลย แต่ถ้าว่าบ้านไหนก็แกงกินกินร้อยทำเนี่ยลงเนี่ยเรียนหรือว่ายังลูกหอยังทุเรียนไม่ชวนนายโถ กินกันนั่นโตโตนั่น แต่ถ้าชวนกินใจกินอะไรกว่าป้ากินไป ไม่มีคำว่ารังเกียจกับป้าไปเลย กินกันโน่นะกินว่ากินกันจนเป็นลมนะคำว่านายโตจะยอมแพ้ไม่ยอมแพ้พุทธในเรื่องกินนะ เรียนให้พี่น้องได้ทราบด้วยกันว่าถ้าว่ายังไงเราเอามาให้โตก็ออกมาเลย เนี่ยเรียนก็จอบเรียนก็จอบบังคุดออกลังซาดลงของเลยกินไป โดยเฉพาะหมูย่างเมืองสังนะยันทุกปาก ก็รายงานให้ทราบของแก่นี้นะครับนะสำหรับนายโทในโยบันนี้นี่คือนายโท ไม่แรงเรื่องเปลือนเราแต่เรื่องกินอย่างเดียว กินแต่หน้าเกิดมาพอกินไม่จะใส่ สำหรับผมก็แค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับน้องสวัสดีครับต่อไปก็เชิญนายกต้องมาพบปะสังสรรค์กับผมแม่เป็นรองอีก ผมโทรไปก่อนเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านผมนี่คือนายยอดทองครับนี่ครับนายยอดทองยอดทองครับยอดยอดยอดทอง หากว่าพี่น้องได้เห็นได้ตรงไหนหรือว่า พบเจอกับตักได้แล้วกับนายยอดทองจะไม่ถือตัวครับ วันนี้ถือว่ามาจาระกี้แปลว่าพอดีเวนนัดไปเลยนั้น <laughs> เกิดมาล่อแล้วปัญญาแบบว่า รู้ไหมได้ ว่ายิ่งตั้งแต่จะไม่เรียนนะครับคิดว่ามันก็ว่าชีพเราเองมันจะเราชีพมันตีมันชีพเองนี่ แต่กูตั้งใจด้วยที่มาเจ้าปีตองแต่ว่าปีตองมันล่อจะนี่ไม่ชีพไปก็จะได้คนเดียวเสียก็ใช่ไหม ไม่ใจแบบว่า อันนัดไปคนคืนนี้ไม่รู้มายังเด้อ น้องเดือน น้องเดือนของพี่คนดีอยู่ไหน มางาพี่ต้องไวไว ขวัญใจอยู่ไหนกันนะ รู้ไหมวันนี้พี่ต้องคนนี้นี่ปรารถนา อยากไปเจอกับขวัญตารู้ไหมแก้วตาพี่ยาอยากเจอ น้องเอ๋ยมางาพี่ต้องสักหน่อย คืนนี้ร้อยร้อยพี่จะพาไปเที่ยว ทะเล ไปเกาะสมุยไปเกาะพะงัน ไปนั่งริมเล พี่จะพาเธอไปแก้ ไปเก เรือนะสามไว้ <laughs> บาดใจเลยบาดใจ วันนี้กับผมนายจะต้องก็เกลี่ก็เลยกันนะ เพื่อวิเชียเวลาบ้าไม่ใช่ใจก็คบกันแล้ว ต่อไปก็เจอไอ้ลำเลย ไอ้ลำตาตัวลูกกังเลยเลยครับกับผมจะต้องเกลี่ก็เลยกับผมที่แกต่อไปก็เจอ สำหรับผมก็เข้ามาพิจารณากันกัน ผมนี่ใครๆก็เรียกว่าตาล้ำ หรือว่าไอ้ล้ำบางคนเรียกบางคนเรียกว่าตาล้ำบางคนเรียกน้องล้ำบางคนเรียกปีล้ำ ทำใจแต่ว่าใจก็ว่าเรือเขาอีล้ำไม่ล้ำก็ทำใจของเขาว่างั้นผมไม่รู้เรื่อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการเนี่ยผมล้ำก็บอกมาเลย เก่งกลางมาเลยล้ำได้ทุกทีล้ำได้ทุกเวลาคิดว่า เอ้นายล้ำกับนายล้ำ ผมจะขออยู่กับอาจารย์พรหมกับพรหมน้อยจะลุงท่าคนแต่ว่าตอนนี้อาจารย์พรหมเสียไปแล้ว เป็นตลกเอกของอาจารย์พรหมน้อยกับศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดงหนังตะลุง เนี่ยกับพี่น้องชาวไทยกับพี่น้องทั่วประเทศพี่น้องทั่วโลก ถ้ายังไม่รู้จักที่รู้จักว่ากันคือผมคือตะลำตะลำ นายลำ อันนี้ก็เป็นการสาธิตนะครับนะรูปหนังตะลุงนะครับนะ สำหรับนายลำ รูปนี้ก็ เป็นชุดสุดท้ายนะครับนะเป็นตัวสุดท้าย เพราะว่าถ้าเกิดเยอะไปกว่านี้นะครับพี่น้องก็จะ คลิปมันจะยาวนะครับนะก็เลยเอาเอา เอาสาธิตเพียงเพียงเพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะที่ติดตามนะครับ ก็ ต่อไปนะครับผมก็จะ อาจจะเล่นเป็นเรื่องให้พี่น้องได้ชมนะครับคืนละคืนละตอนคืนละตอนนะครับพี่น้องคอยติดตามทาง YouTube ได้นะครับ สำหรับคืนนี้ก็ สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ